ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเกิดเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย อ่า ปฏิกิริยาของสังคมจีนที่มีต่อประเทศไทยเนี่ยเป็นไปในทางไหนเหรอครับ
อืม ต้องบอกก่อนว่าสำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงวันหยุดยาวของคนจีนด้วยเนาะ เพราะว่าตั้งแต่เขาหยุด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ถึงวันที่ หก ยี่สิบเก้า เดือนที่แล้วนะคะ ถึงวันที่ หก ก็คือจะเป็นวันหยุดยาวที่ถือว่าเป็นเทศกาล สอง เทศกาลติดกัน เอ่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของการท่องเที่ยวไทยเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยข่าวไทยจริงๆช่วงที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย เวลาไทยประมาณ หกโมงเย็นเนี่ยเริ่มที่จะมีข่าวที่แชร์กันเยอะนะคะ ใน ในออนไลน์ของไทย แต่จีนเนี่ยจะช้ากว่าประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าเขาต้องรอในส่วนของสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ต้องออกรายงานว่า confirm ว่ามี เอ่อ นักท่องเที่ยวจีนหนึ่งรายที่เสียชีวิต และอีกท่านหนึ่งที่อยู่ที่โรงพยาบาลกำลังรักษาอยู่นะคะ อ่า หลังจากที่เกิดข่าวนั้นมาเนี่ย มันก็เขาเรียกว่ามันก็เกิดการฟาเจียว คือภาษาจีนเขา เขาจะพูด เอ่อ ฟาเจียว คือหมายว่า เอ่อ คือข่าวเนี่ยมันก็ปะทุขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงตอนเนี้ย ณ ณ ณตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเทรนด์ของข่าวที่กราดยิงที่พารากอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันกลายขึ้นเป็นเทรนด์ในเวยโป๋
ครับ
คือเป็นของ Twitter ของจีนน่ะนะคะ ที่คนจีนเขาก็ให้การสนใจ แล้วมันแผ่ไปทุกแพลตฟอร์มค่ะ มันไม่ใช่แค่ในเวยโป๋อย่างเดียว
อืม
มันก็ยังมีแพลตฟอร์มข่าวอื่นๆ แพลตฟอร์มข่าวออนไลน์ อย่างเช่นโถเถียว หรือว่าเถิงชุนของ Tencent นะคะ Tencent News หรือว่าของ Baidu News อะไรต่างๆเนี่ย เอ่อ ก็พยายามที่จะติดตามในเรื่องของเอ่อแนวกระแสสังคมกระแสโซเชียลของจีนที่เขาพูดถึงไทยในปัจจุบันเนี่ย ก็คือ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ คือไปในทางที่ลบนะคะ
อืม
อ่า ก็จะมีคนที่ อ่า ก็จะมีคนที่แบบว่าเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมอยู่แล้ว ที่เขาบอกว่า
ครับ
เอ่อ ประเทศจีนเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะ ไม่ควรแบบว่า
อืม
คือเหมือนแบบว่าเที่ยวในประเทศเนี่ย จีนเนี่ยมีพื้นที่ตั้ง เก้าล้านหกแสน กว่าตารางเมตร ทำไมมีที่เที่ยวไม่หมด ถึงต้องออกไปเที่ยวต่างประเทศกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า กลุ่มนี้เขาก็จะออกมาพูดในโซเชียลว่า เออ เนี่ยบอกแล้วไงว่าอย่าไป อ่า แล้วก็
อืม
บอกว่า อืม Southeast Asia เป็น เป็นสถานที่ที่แบบว่าคนจีนไม่ควรไปเพราะมีความ ความเสี่ยงสูง เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อ ประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา ก็จะมีข่าวที่ว่าคนจีนไปเที่ยวไทยแล้วโดนตัดอวัยวะ อวัยวะ โดนตัดไตอันนั้นก็กลายเป็นแบบไวรัลในจีนที่ดังมาก
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ททท.ก็ออกมาแก้ข่าวนะคะ แล้วก็ทางสถานทูตจีนในประเทศไทยเองเนี่ย
อืม
ก็ออกมาออกจดหมายถึงสื่อถึงคนจีนว่าประเทศไทยยังปลอดภัยในการท่องเที่ยวอยู่ อ่า ก็ถือว่าจริงๆแล้วในสถานทูตจีนประจำประเทศไทยก็คือ คือให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลไทยเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการให้ข่าวกับคนจีน
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการออกมา confirm ใน ในฝั่งของรัฐบาลว่ามาเที่ยวได้ปลอดภัย แต่คนจีนก็ยังมีความกังวลที่ค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่า เอ่อ อาชญากรรมที่เกิดขึ้นในไทยเนี่ยเยอะมากนะคะ มันมัน
อืม
คือมันเป็นห่วงโซ่มาตั้งแต่เรื่องของแก๊ง call center ที่ ที่ตะกี้แบบ
อืม
เอ่อ ได้ ได้กล่าวถึงไปอะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการถูกหลอกไปที่ไทยก่อน แล้วก็ถูกขายต่อไปที่พม่าหรือไปที่เขมรเพื่อไปอยู่ในแก๊ง call center นะคะ แล้วก็มีข่าวก่อนหน้านี้ที่ไม่นานเนี่ยไม่น่าจะเกินครึ่งปีที่ว่ามีนักศึกษาจีนในเมืองไทยที่ถูกฆ่า
ครับ
นะคะ อ่า แล้วก็จะมีข่าวที่ถูก เอ่อ นักท่องเที่ยวจีนที่ถูกแบบว่าอยู่ในเมืองไทยแหละ แต่ว่าถูกคนจีนด้วยกันเนี่ย เหมือนว่าแบบ
อืม
kidnap แบบว่าจับตัวเป็นประกันหรือว่าต้องการเงินจากคนทางแผ่นดิน คน คนทางแบบว่าบ้าน เหมือนว่าแบบต้องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืมเพราะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้
ครับ
มันมาทำให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ย จากที่เราพยายามที่จะให้ฟรี เพิ่งให้ฟรีวีซ่าเขาไปอยู่ไม่กี่วันเนี่ย อยากให้เขาให้ ให้เขามาเที่ยวเยอะๆเนี่ย แต่ก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นซะก่อน ซึ่งมันก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายค่ะ แล้วก็ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่มากๆในจีนตอนนี้
อืม ครับ อาจารย์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันจะส่งแรงกระเพื่อมรุนแรงแค่ไหนครับ เพราะว่าในมุมหนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงจริงๆ ผู้เสียชีวิตมีคนจีนเสียชีวิตอยู่ด้วย แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอาจารย์ก็ให้ภาพว่าภาพแบบนี้ความกังวลแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์หรือแม้แต่สังคมจีนมาระยะหนึ่งแล้ว นั่นอาจจะหมายความว่าคนที่มีความกังวลเขาก็อาจจะไม่เดินทางมาท่องเที่ยวอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่อาจมองว่าเรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัย เรื่องนี้เป็นเหตุที่ไม่ ไม่มีใครสามารถควบคุมอะไรได้ ก็อาจจะยังเผื่อใจในการเดินทางมาไทยอยู่ อาจารย์มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันจะส่งผลกระทบรุนแรงมากน้อยแค่ไหนต่อสถานการณ์นะครับ
คือถ้าบอกว่าเป็นส่งผลกระทบต่อสถานการณ์การตัดสินใจมาท่องเที่ยวไทยนะคะ คิดว่ามีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วแหละ เอ่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
อย่าง อย่างข่าวในจีนก็มีการพูดถึงอัตราการก่ออาชญากรรมหรือ หรือการถือครองปืนของคนไทยที่มีจำนวนเยอะนะคะ
ครับ
เรื่องของยาเสพติด เรื่องของกัญชาต่างๆเนี่ย
อืม
กัญชาเสรี เอ่อ คือกัญชาที่ ที่เมืองไทยก็คือแบบว่ามีการเสพกันเยอะมาก
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คนจีนเขาค่อนข้างกังวล แล้วเขาก็ เขาก็เริ่มแบบมีความเห็นว่า เอ้ย ในเมื่อเราออกไปเที่ยวเราต้องไปออกไปเที่ยวในประเทศที่แบบมีความปลอดภัยสิ เอ่อ
อืม
เอ่อ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีเงินเราออกไปเที่ยวแต่ว่าเราต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอ่ะ มันไม่คุ้มที่จะออกไป เอ่อ อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่โซเชียลเขาพูดถึงนะคะ
อืม
แล้วก็ประเด็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ จะบอกว่าสื่อจีนหลายสื่อเนี่ยก็ไม่ได้มีการปิดหน้าผู้ก่อการร้ายที่เป็นเด็กอายุ สิบสี่นะคะ
ครับ
เห็นได้ชัดมากเลยในสื่อจีน ก็ เอ่อ เขาก็โฟกัสไปที่หมวกที่เขาใส่นะคะ
อืมครับ
หมวกหมวก หมวก หมวกที่เขาใส่ว่ามี มีสตาร์สัญลักษณ์ธงชาติอเมริกันอยู่
ครับ
แล้วก็มีการเปรียบเทียบชุด ชุดที่เด็กอายุ สิบสี่ ที่เป็น เอ่อ ผู้ก่อ ผู้ก่อเหตุใส่เนี่ย เขาว่าเป็นชุดคล้ายๆแบบ ไอ เอส ไอ เอส <chuckles> เหมือนเป็นชุดเหมือนผู้แบบ
อืม
เหมือนทางอเมริกันหรือทางก่อการร้าย
ของผู้ก่อการร้าย
เอ่อ เหมือนผู้ก่อการร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็มีการตั้ง ตั้งข้อสังเกตว่า เอ่อ มันมีการที่จะตั้งใจไหมที่ต้องการโจมตีนักท่องเที่ยวจีน
อืม ครับ
คือจีน จีนเขามองไปทางนั้นด้วยนะคะ
อา
อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกัน
ครับ ครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับ
คือเขาไม่ได้มองว่าไทย ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ไม่ทราบ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกับอาจารย์ดาวก็กำลังพูดถึงปรากฏการณ์เนาะอาจารย์เนาะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในกระแสสังคมออนไลน์ของจีน
ค่ะ
ไม่จริงรัฐบาลไทยก็ต้องรีบแก้ในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
แต่ว่ามันดูเป็นความกังวลเป็นกระแสเป็นปรากฏการณ์ที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
อืม ก็ ก็ที่ ที่บอกคำว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะค่ะ เป็นคำจำกัดความได้ดีกับ
อืม
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอะนะคะ ว่าตอนแรกคือข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับทางลบด้าน
ครับ
ด้านการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันมีมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ความไม่ปลอดภัยต่างๆ
อืม
แล้วก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ แล้วยิ่งเมื่อวานที่มีข่าวแล้วก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ สามคนที่เสียชีวิตนี่จะมีชาวต่างชาติไหม เพราะว่าที่พาราสยามพารากอนเนี่ย
อืม
เท่าที่ทราบเนี่ยคือคนต่างชาติไปเดินกันเยอะมากนะ
ใช่ครับอาจารย์
ก็ ก็ ก็พอเห็นข่าวอีก หลังจากนั้น ก็เห็นข่าวว่า เออ เกิดแจ็คพอตที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็รู้สึกว่า เออ ก็ ก็น่าตกใจค่ะ แล้วก็คิดว่าข่าวนี้ต้องใหญ่แน่ๆ
ครับ
แล้วก็ใหญ่จริงๆด้วยค่ะ
อืม อาจารย์มอง เอ่อ ความคิดความอ่านหรือว่ามองสิ่งที่คนจีนในสังคมจีนมองประเทศไทยตอนเนี้ย อาจารย์คิดว่ามันยังพอมีความ หรือว่ามีแนวทางในการแก้สถานการณ์ในช่วงเร็วๆนี้ยังพอไหวไหมครับ หลังจากที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวในลักษณะนี้เกิดขึ้น แต่ว่าคราวนี้ก็ต้องยอมรับว่ารุนแรงจริงๆ อาจารย์ อาจารย์ยังมีความหวังไหมครับว่าการแก้สถานการณ์โดยฝั่งไทย โดยเป้าหมายก็คือพยายามโน้มน้าวให้คนจีนมองประเทศไทยว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นประเทศที่ปลอดภัยในการเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ย ยัง ยังมีความหวังในการแก้สถานการณ์ในช่วงเร็ววันนี้ไหมครับ
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เกิดไปแล้ว เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะคะที่จะให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น
ครับ
แต่สิ่งที่เราจะแก้ไขได้คือในเรื่องของการ เอ่อ การเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
อืม
นะคะในเหตุการณ์ อ่า อย่าง อย่างเช่นผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคุณแม่ที่มีลูกแฝดสองคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกเขาก็ยังตามสื่อจีนนะคะ
ครับ
ก็คือว่าเขาไปเป็นครอบครัว แล้วลูกเขาเนี่ยยังไม่รู้ว่าคุณแม่เขาเสียชีวิตจากการถูกยิง
อืม
เอ่อ ลูก ลูกทั้งสองคนเขายังไม่รู้ รู้เหตุการณ์เลยนะคะ ญาติก็ยังไม่กล้าบอก อ่า ตอนนี้เนี่ยก็ยัง ก็ที่สื่อจีนเองเนี่ยเขาก็เริ่มมีพูดถึงเรื่องของการเยียวยาว่ารัฐบาลไทยจะให้เงินเท่าไหร่
ครับ
นะคะ อ่า ทีนี้เนี่ยเรื่องของการเยียวยาบางคนก็บอกว่า เฮ้ย ประเทศเล็กๆ หรือว่าไม่ได้ประเทศไทยแบบไม่ได้ร่ำรวยคงให้ได้ไม่เยอะ เอ่อ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของการออกมารับผิดชอบ แล้วก็เรื่องของการเยียวยา
ใช่ครับ
คือถ้าเราทำได้ดี
อืม
เราทำได้ดีให้น้อง ให้ ให้คนจีนเนี่ยเขาเห็นว่า เอ้ย รัฐบาลไทยใส่ใจ แล้วก็เยียวยาได้ ได้ ได้แบบ ได้แบบเขาแบบโอเคอะ มันก็จะสร้างความมั่นใจเข้ามาในระดับหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการที่
ครับ
เอ่อ ประกันภัยต่างๆ ของประกันการท่องเที่ยว จริงๆแล้วรัฐบาลไทยมีความที่จะให้นักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยต้องทำประกันเอาไว้นะคะ ประกันการท่องเที่ยวระหว่างประเทศเนี่ย ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าครอบครัวนี้ได้ทำประกันเอาไว้หรือเปล่าก่อนเดินทางไปไทย
อืม
อ่า แล้วเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเนี่ยก็ต้องดูว่าจะ จะเยียวยาเขายังไง จะช่วยเหลือเขายังไงค่ะ อัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ณ
ครับ
ณ ตอนนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของชื่อเสียงมันอาจจะต้องเป็นระยะยาว
สุดท้ายครับ เชิญครับอาจารย์ เออใช่อาจารย์
<chuckles>
ผมกำลังจะถามเลยว่า ระยะสั้นเนี่ยเราพอเห็นภาพแล้วแหละ อาจารย์ก็ให้ภาพชัดเจนเรื่องของการเยียวยา ซึ่งเรื่องตัวเงินก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญน่ะมันสะท้อนถึงการรับผิดชอบใช่ไหมครับอาจารย์ หรือว่าการแก้ปัญหามาตรการระยะสั้นเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยปลอดภัย แต่ว่าระยะยาวอาจารย์ อาจารย์พูดถึงเรื่องชื่อเสียงของประเทศไทยในสายตาของคนจีนเนี่ย อาจารย์มองว่าการแก้เรื่องของชื่อเสียงในสายตาของคนจีน ซึ่งอาจารย์น่าจะรู้ดีกว่าผมว่าสายตาของคนจีนที่มองไทยมองปลอดภัยไม่ปลอดภัยดีไม่ดีเนี่ย มัน มันต้องใช้ระยะเวลานานมากแล้วเราจะแก้ไหวไหมครับ
คือปัญหาของไทยเรา ปัญหาอย่างเช่นเรื่องของการถือครองปืนที่ง่ายดาย เรื่องของยาเสพติด
อืม
เรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติเยอะมาก อืม ซึ่งเป็นปัญหาที่ว่าน่าจะเกิน
ครับ
สิบ ปี ยี่สิบ ปีอะที่ผ่านมาแล้วนับวันยิ่งจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างด่วนๆเลยค่ะ ถ้าอยากให้การท่องเที่ยวไทยกลับมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย การที่จะดึงนักท่องเที่ยวจีนในอนาคตเนี่ย มันต้องดูหลายปัจจัยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ฟรีวีซ่าแล้วเขาจะไปอย่างเดียว อย่าง อย่าง อย่างตอนนี้เขาก็ต้องพิจารณาหลายอย่าง ทั้งเงินในกระเป๋า แล้วก็ความ
ครับ
ความคุ้มค่าในการท่องเที่ยวนะคะ หมายถึงความคุ้มค่าว่าเขาไปแล้วเขาคุ้มค่าไหม ถ้าเขาไปแล้วเขาต้องไปเสี่ยงชีวิตเนี่ย
อืม
ไม่มีใครอยากไปแน่นอน แล้วยังต้องจ่ายเงิน
ครับ
นะคะ อันนี้ อันนี้ก็
อืม
อันนี้ระยะยาวเราก็ต้องดูที่ ที่ปัญหาของเราเองอะค่ะ ปัญหาที่เราเองเราต้องแก้ให้
อืม
ให้ ให้ถอนรากถอนโคนค่ะ ปัญหาพวกนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีเพื่อนคนจีนคุยมาเหมือนกันนะคะ เขาก็หา เขา เขาคุยมาทาง Messenger อะไรเงี้ย ก็คุยกัน เขาก็บอกว่า เออ เขารู้สึกว่าเหมือนแบบเรื่องเนี้ยมีอเมริกาหรืออะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
อืม
คือข่าวบางทีมันเขา บางคนเขาคิดไปในแนวนั้นเลยว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องง่ายๆว่าเด็กมีปัญหาเรื่องจิตเวชแล้วก็หลอน เกิดอาการหลอนแล้วก็ไปก่อเหตุ คือเขามองว่ามีคน มี มี มีประเทศมหาอำนาจอื่นอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องทำให้เขามั่นใจนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเท่าที่ฟังอาจารย์มาดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกระแสย้ำนะครับเรากำลังพูดถึงกระแสข้อเท็จจริงเนี่ยจริงไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ากระแสที่เกิดขึ้นแล้วในสังคมจีนมันมันบานปลายไปไกลเหมือนกันนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าโอ้มีการเริ่มตั้งคำถามว่านี่เป็นความตั้งใจของฝ่ายใดประเทศใดประเทศหนึ่งด้วยซ้ำ
ค่ะตอนค่อนข้างไกล ใช่ค่ะ มีคนตั้งคำถามแบบนั้นค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการแสดงออกหรือการแก้ปัญหาของทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ
ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.